สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับสมชัยเรซซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับ ตอนนี้ จะมารีวิว การประกอบ เสื้อสูบครับ เสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบครับของ Honda Nova Dash ครับคันนี้เป็นรถลูกค้าแล้วก็เพื่อนครับ ทั้งเพื่อนทั้งลูกค้าครับจอดไปนานครับหลายปีครับ พอผมมา ผมย้ายจาก อุดรครับมาทำงานอยู่ชลบุรี มาอยู่ร้านที่ชลบุรีมาทำ งานครับผม วันนี้ว่างก็เลยเอารถเพื่อนออกมาทำครับ ก็ ค่อยๆทำไปครับเพราะว่า หนึ่งเขาเขาไม่ค่อยรีบลูกค้าก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ครับ ว่าสองอะไรก็ไม่ค่อยครบครับ วันนี้ก็เลยจะมา รีวิวการ ประกอบลูกสูบเสื้อสูบ แบบละเอียดครับ เชิญรับชมครับผม ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับนี่ลูกสูบครับ ลูกสูบ เดิมครับลูกเดิมไซส์ร้อยห้าสิบครับ ไซส์ร้อยห้าสิบ แหวนครับ แหวนจะมีสองตัวครับ จะมีแหวนตัวบนแล้วก็ตัวล่าง ตามที่ดูแล้วก็ ลูกสูบยี่ห้อนี้แหวนเท่ากันครับ บางบางยี่ห้อมันจะไม่เท่ากันนะครับแต่ยี่ห้อนี้เท่ากันไม่รู้ยี่ห้ออะไร <laughs> มันก็มีแต่ลูกสูบครับพอผมมาผมมาเขาก็ขนมาให้ครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเออ ลูกสูบ ยี่ยี่ห้ออะไรแท้หรือไม่แท้หรือดีหรือธรรมดาครับ แต่ก็พอดูออกอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ขอแบบว่า พูดกับ เจาะจงครับว่าเป็นตัวไหนครับแต่ว่า เอาง่ายๆว่า แหวนสองตัวเท่ากันครับแล้วก็จะมีแหวน สปริงอยู่ตัวนึงครับ แล้วก็จะมีเสื้อสูบครับ เสื้อสูบเป็นเสื้อสูบเดิมๆครับ ไม่ได้แยงไม่ได้อะไรครับเดิมๆนะครับ มีสลักครับ แต่ฝาสูบก็ จัดการปาดฝา ควักเบ้า กึ่งโอลิงมาครับแต่ผมว่าคงใช้ไม่ได้ครับ ดูตรงนี้ครับมันเป็น เป็นตามดครับแหว่งอยู่ครับ พอ ถ้าประกอบเข้าไปเราใส่โอลิงเข้าไปครับ ยังไงพอความร้อน ยางมันโอลิงมันโดนความร้อนโดนน้ำนะครับมันตรงนี้มันแหว่ง นี่ครับตรงที่เห็นอยู่เนี่ย ยังไงก็รั่วครับฝายังไงก็น้ำดันครับ สรุปแล้วก็คือฝานี้ใช้ไม่ได้แน่นอนครับ ก็วันนี้ก็จะประกอบแค่ เสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบให้ดูครับผม ก็ขอเชิญรับชมครับ ก่อนอื่นครับผม ก็ต้องมาประกอบ เรียงแหวนก่อนครับ แหวนสปริงครับ เราใส่เข้าไปที่ ร่องล่างครับ มันจะมี หมุดอยู่ครับหมุดล็อกล็อกปากแหวนอยู่ครับ แล้วก็ ใส่แหวนครับ เวลาใส่ก็ให้เอาด้านที่มี อ่า ตัวหนังสือขึ้นข้างบนครับผม แหวนศูนย์จุดสองตัวนี้ ไม่แตกต่างครับแหวนตัวบนตัวล่างไม่แตกต่างเท่ากันครับ เหมือนกันทุกอย่างครับตัวไหนก็ได้ครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ เวลาใส่เราจะหันหันขึ้นอย่างนี้ครับ อินเนี่ยจะขึ้นข้างบนครับ คำว่าอินมันจะ ใส่อย่างนี้ครับ อินจะอยู่อยู่ทาง ไอดีครับไอดีเข้าคือปากคาบูข้างบนครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไอเสียครับ ตรงข้าม เวลาเราใส่ ใส่ลูกสูบแล้วก็ใส่ด้านที่ให้ร่องแหวนอยู่ อยู่ฝั่งบนครับอยู่ฝั่งไอเสียครับ อ๋อไม่ใช่อยู่ฝั่งไอดีครับอย่าไปอยู่ไอเสียครับเพราะว่าถ้าอยู่ไอเสียแล้ว แหวนปากแหวนนะครับมันจะไปขัดมันจะไปขัดกับไอเสียครับ จะทำให้เสียหายได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ ลูกสูบเข้าไปในเสื้อสูบก่อนครับก่อนที่จะใส่ไปใส่ในเครื่องยนต์ครับ ไม่ชัดเท่าไหร่ครับ พอดีตั้งกล้องถ่ายครับก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าไม่ชัดเจนยังไง พอดีไม่มีคนถ่ายให้ครับ เวลาเราใส่ กิ๊บล็อกสลักครับ เราก็จะใส่ฝั่งที่ตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามที่เราไม่ไม่ได้นั่งประกอบครับนี่คือฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายครับ ผมนั่งประกอบอยู่ฝั่งขวาครับเนี่ย ตอนนี้เอาไว้ใส่ทีหลังครับ ก็ทาน้ำมันเรียบร้อยครับ น้ำมันสองทีครับทาด้วยครับ กันลูกติดเวลาสตาร์ทครั้งแรกครับ ก็ น้ำมันทาสลักนะครับ นี่ครับ คราวนี้ก็จะประกอบเข้าไปกับเครื่องยนต์ครับผม คราวนี้ก็ ประกอบเข้าไปกับ ตัวเครื่องยนต์ครับผม อันนี้เป็นท่อน้ำครับ ปะเก็นใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ วิธีการใส่ก็ ใส่ให้ดูแล้วนะครับใส่ลูกสูบ นี่ครับ คือข้างบนมันจะต้องอยู่คำว่าอินต้องอยู่ข้างบนครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไอเสียครับ รถมันจอดนานแล้ว คือว่า ไออาจจะไม่คืน จะใส่ยากหน่อยครับที่มันฝืดครับ จะได้ตอกได้ข้อหน่อยแต่บางคันก็ไม่ได้ตอกได้ข้อนะครับ บางคันก็ จับมือดันๆเข้ามันก็เข้าแล้วครับ แต่คันนี้ก็ถือว่าฝืดครับ ครับเข้า อ่าเข้าแล้วครับ แล้วก็ใส่ กิ๊บล็อกสลักครับ ใส่แล้วก็หมุนดูด้วยครับ ว่ามันอยู่ในว่ามันลงร่องหรือยังครับ ว่ามันลงลงร่องดีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมันจะหลุดครับหลุดมาก็เสียหายครับ เรียบร้อยครับ ใส่ครับค่อยๆดันลงครับแล้วก็น่าจะลืมครับ ท่อน้ำครับ ต้องใส่เข้าไปพร้อมกันครับ ขยับขยับเข้าครับ คือรถคันนี้ ผมไม่ได้เป็นคนทำตั้งแต่แรกครับแต่ผมมาเก็บรายละเอียดให้ครับ อะไรก็ มีตามอัตภาพครับมีมั่งไม่มีมั่งครับข้างในข้าง น็อตครบน็อตอะไรก็ได้หาใส่ครับ ไม่ครบครับ ไม่ครบเราก็ต้องทำให้ครบครับมันจะทำยากหน่อยตัวนี้เป็นกิ๊บล็อก กิ๊บล็อกสายหม้อน้ำครับรู้สึกว่า จะใส่ยากนิดนึงครับ ต่อไปแล้วครับ เราก็ใส่ น็อตครับผม เวลาเราขันก็ ให้ขันทะแยงครับ หมุนดูด้วยครับ น็อตตีนเสื้อมันมีสี่ตัวครับ แต่ตอนนี้ผมใส่แค่สองก่อนครับ ใส่ฝั่งนี้ด้วยครับขันฝั่งนี้ด้วย ก็ ใครที่รับชมแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ครับผมสนใจ ประโยชน์ ก็ขอกำลังใจการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ เราจะนำเสนอ เรื่อยๆครับผม สิ่งที่ดีมีประโยชน์พร้อมที่จะมานำเสนอให้ ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมได้มี ความรู้ไว้ประดับความรู้ครับ การทำที่ถูกต้องทำยังไงครับ นะครับ ตอนนี้ผมขันแค่สองครับ ก็เป็นอันว่า จบคลิปการ ประกอบลูกสูบเสื้อสูบ Honda Nova Dash ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามกด ติดตามคลิปต่อๆไปครับผมว่าจะมีอะไรมานำเสนอต่อไปครับผม ในคลิปนี้สวัสดีครับ